สวัสดีค่ะ อย่าได้เรียกฉันว่าป้านะคะ ฉันเพิ่งอายุ หกสิบแปด ปีเองค่ะ แต่งตัวตามที่เราชอบเลยนะคะ วันไหนเราชอบแต่งตัวแบบไหนแต่งตามที่เราชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปเจอเพื่อนๆ ไปสนุกสนานกับเพื่อนๆกันนะคะ มีความสุขค่ะ ไม่จำเป็นต้องตามสมัยนิยมนะคะ อยากแต่งตัวแบบไหนแต่งไปเลยค่ะ ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องตามสมัยนิยมค่ะ เลือกเสื้อผ้าที่เราชอบ เลือกสีสันที่เราชอบวันนั้น เลือกเสื้อผ้าเนื้อผ้าที่ใส่สบายๆ ทำให้เรามีความมั่นใจ อยากทำอะไรก็ทำที่ตามใจที่เราชอบเลยนะคะ หรือจะมาแบบแซ่บนำสมัยแบบกระชากวัยกันเลยก็ได้ค่ะ เราแต่งตัวแบบแซ่บนำสมัยแบบกระชากวัย หกสิบแปด ออกมาเลยนะคะ ต้องกล้าลองอะไรใหม่ๆนะคะ อยากทำอะไรก็ทำเลย นัดเพื่อนๆ แต่งตัวออกมา ทำอะไรที่เราอยากจะทำค่ะ ต้องกล้าๆลองอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ อายุวัย หกสิบแปด ปี เราก็ยังสามารถทำอะไรได้อย่างมีความสุขอย่างที่เราต้องการนะคะ นัดเพื่อนๆแต่งตัวเสื้อผ้าสีแซ่บๆ ออกมาเดินแบบกันเล่นๆขำๆ ตามสไตล์ของแต่ละคนเลยค่ะ ต้องกล้าๆหน่อยนะคะ หกสิบแปด ยังไหวนะคะ ดูสิคะ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ปีกันแล้วทั้งนั้น อยากจะทำตัวเป็นสาวๆวัยรุ่น ก็ยังทำได้นะคะ เรายังทำอะไรได้อยู่ เราก็รีบทำนะคะ เรายังทานอะไรได้อยู่ เราก็รีบทานนะคะ ทำอะไรก็ได้ ลองลุกขึ้นมา ทำอะไร ใหม่ๆดูบ้างนะคะ กล้าๆลอง อะไรใหม่ๆกันบ้างนะคะ มันก็มีความสุขสนุกสนาน ได้เหมือนกันค่ะ อาจจะช่วยทำให้ชีวิตเรา ยืนยาวต่อไปได้อีกบ้างนะคะ ลองดูค่ะ คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรนะคะ เพียงแต่อยากจะทำคลิปนี้มาให้เพื่อนๆ ชมความสวยงาม ชมความขำๆ ชมความแซ่บๆ กระชากวัยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆมากนะคะ ที่มาร่วมทำคลิปด้วยกัน และเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปด้วยกัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ